วันนี้ครูตรวจการบ้านให้ลูกศิษย์ค่ะ น้องณเรียนกับครูไปตั้งแต่วันที่ 18 เดือน 10 พ.ศ. 2565 ค่ะ นับกันจริงๆก็ 1 ปีเต็มๆแล้ว แต่น้องณมีผลลัพธ์ที่จับต้องได้ตั้งแต่เดือนแรกที่เรียนกับครูแล้วนะคะ วันนี้ทักหาครูบอกว่าครูคะแอดโฆษณาเป็นอะไรก็ไม่รู้ค่ะเงียบมา 3 วันแล้วปรากฏว่าครูเข้าไปโอ้โหแอดมันสิ้นสุดจ้ะลูกจ๋านะคะ บอกเลยว่าเข้าไปตื่นตาตื่นใจมาก น้องมียอดขายนะคะ ใช้เงินไป 4,000 บาทแต่ขายได้ 40,000 กว่าโอ้โห10 เท่าแล้วค่ะทุกคนจ๋าเดี๋ยวครูเอาคลิปวิดีโอเต็มนะคะ มาเปิดให้พวกเราได้ดูวิธีการดูผลโฆษณา วิธีการต่อแอดโฆษณาอันไหนดีแล้วเราสเกลแอดแบบไหนจะสอนแบบละเอียดเลย ติดตามดูไลฟ์สดของครูนะคะ ดูและดูให้จบดูฟรีบนหน้าเพจนะคะ ครูออกมาสอนฟรีทุกวันเลยนะคะแทบจะทุกวันเลยเนาะแล้วก็เป็นผลลัพธ์ที่จับต้องได้จากลูกศิษย์ครูจริงๆนะคะ เรียนกันแล้วอยู่เคียงข้างจนกว่าจะสำเร็จสำเร็จแล้วก็ยังไม่เลิกเป็นที่ปรึกษานะคะ อยู่แบบนี้ตลอดได้แล้วได้อีกมหาศาลค่ะเรียนวันเดียวเก็บเกี่ยวตลอดชาติเรียนวันเดียวเป็นที่ปรึกษาฟรีผ่านไลน์ส่วนตัวครูตลอดชีพน้องณอยู่จังหวัดสงขลาค่ะ ยินดีด้วยนะคะ มีครูอยู่เคียงข้างโชคดีไม่รู้กี่ชั้นกี่ชั้นครูเองก็โชคดีเช่นกันที่ลูกศิษย์หลายคนเชื่อมั่นและไว้วางใจครู ครูสัญญาจะอยู่เคียงข้างพวกเราจนกว่าเราจะเก่งเก่งแล้วก็ยังไม่เลิกเป็นที่ปรึกษาอยู่เคียงข้างแบบนี้ตลอดไป แล้วพบกันที่ความสำเร็จจ้า